แล้วขอแล้วนี่
ได้หมดแหละ
เอ้ยเอา ไปกินไป
สร้างความคุ้นเคยกับกินหญ้าครับ ถ้าไม่มีเครื่องบินรบไม่น่าจะตื่น ไง
ไม่รู้ก็วันนั้นมันบินหลายรอบสั่งเอ้ามันยังเบาฟัง ให้มีอยู่ไกลตัวเนี่ยนะ ให้อยู่ใกล้นี้อยู่ใกล้นี้นะกัน แล้วก็เนี่ย ของมัน
เก็บกินให้เกลี้ยงลูก จะได้ ถ้าหนูไม่เก็บกินเนี่ยต้องร่อนให้ม้าให้ควายแล้วนะ เก็บกินเลยยามงามอะ สวยเลยเนี่ย อันนี้ร่อนให้กินได้เลย เนี่ยรู้แล้วกินยาอย่างนี้ก็ร่อนได้ ยาอะไรปากควายไง เนี่ยไอ้สี่ดอกไอ้สี่แฉกเนี่ย
อ๋อ
ยาสี่แฉกเนี่ยกินเหมือนม้าม้าก็ชอบกินอย่างเงี้ย ชายกินก่อนเลยลูก
เออดี เห็นไหม แสดงว่ากินยาตัดทั้งหมดเลย
กิน
อ้าว
เก็บกินให้หมดลูกเก็บกินให้หมดยาเก็บกินให้หมดเลยเก็บกินให้เตียนเลย
ของดีไม่กินไง
หาไม่ได้นะยาเนี่ย พออีกสักพักเลยเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าก็จะเจ๊งแล้วจบ
เดี๋ยวเราจะรอไปฉีดด้วยนะ
กินนะรีบกินซะก่อนเขาจะมาฉีดยากันลูก
เอา อืม เอา
เก็บกินกองเนี้ยเก็บกินเนี่ยจุกเนี้ย เข้าขั้นอิ่มเนี่ยหญ้าเก็บหมดอ่ะ เข้าขั้นอิ่มลูก
เอา
เก็บกินเลย อย่างน้อยก็ประหยัดหญ้าตัดเราไม่ได้เยอะ มันมีดอกขาวแซมหน่อยๆ หญ้าปากควายหรือหญ้าอะไรสี่แฉกเนี่ย กำลังงามกำลังได้ฝน ไนโตรเจนกำลังเกิดลูกกินครับ กินหญ้าลูกกินหญ้าต่อเลย
ไป เอ๊ะ รถ
ไม่ต้องสนใจอะไรงั้นลูกกินหญ้าต่อ
รถใหญ่มา
รถไถนี่
เอารถใหญ่เอา
รถใหญ่ไม่กลัวหรอก
เอา เอาเอา
ต้อมป่ะ
เอา
บ้าว แห่ตอมป่ะ
รถไป มันมีอะไรข้างหน้า อ้าว
กินหญ้าลูกกินหญ้ากินหญ้า หญ้าต่อไปเลย ครับการกินหญ้ากันไปนะ ฝึกมาเที่ยวเดินเล่นนะครับผม ให้สร้างความคุ้นเคย กับ คนเลี้ยงก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคยกันก่อน นะครับ
มีอะไรที่ไหน
แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับก่อน
ครับครับเลย
สวัสดีครับ